Hello yo สวัสดีครับกับตอนนี้อยู่กับคุณฟ้า Channel นะคะ วันนี้ก็ฉลอง Halloween ที่ว่าไม่ได้ฉลองเลย แล้วก็ปิดคลิปไปนานเลย ไม่ได้ค่อย on เท่าไหร่ช่วงนี้นะ ตอนนี้เห็นถืออะไรอยู่ก็น่าจะรู้ว่ากำลังจะทำอะไร อยากรู้ก็พอดีเห็นมันสวยดิ จุดเล่น อ้าว หายไปแล้ว อ้าว แปลกๆ ก็เป็นอย่างนี้ ไม่เก่งเรื่อง นี่ก็จะสีสวยมากเลย แล้วก็ต้องมาปล่อยจรวดกันตรงนี้ คลิปนี้เป็นคลิปสั้นๆ ไม่มีอะไรมากเลย นี่ ก็เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะ มีคนทักมาแป๊บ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  ก็เรามาแค่สวัสดีวัน Halloween ขอให้ทุกคนสนุกไปกับ Halloween ในช่วงนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็จะขอจบคลิป อย่าพึ่ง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 แป๊บหนึ่งขอปล่อยอันแรกก่อนปึ๊บ ปึ๊บดูสีชึบ ก็เป็นสีแดงสวยๆลูกใหญ่ๆ ปิดคลิปแล้วกันนะครับ เดี๋ยวอย่าพึ่งอย่าพึ่ง นี่ฟิว แล้วก็จบคลิปเพียงเท่านี้ เย้ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เย้ hello bye.